สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง จุงกะสวัสดีแม่เอาบองปโอนกรุ๊ปกรุ๊ปคะเนียเนาะจ้ะ หลังจากที่หายหน้าหายตากันไป สามสี่ เดือนเนาะจ้ะ คึดฮอดกันแน่บ่จ้าสาวแหล่กลับมาแล้วเด้อจ้า กลับมาพร้อมบรรยากาศที่สดใสเหมือนเดิมหลังจากที่ทุ่มเททำงานหนักในช่วงฤดูหนาวเนาะจ้ะช่วงฤดูหนาว สามสี่ เดือนที่ผ่านมาก็จะมีนักท่องเที่ยวหลายหลายค่ะหมู่เจ้าค่ะสาวแหล่ก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเนาะจ้ะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิเข้าช่วงฤดูร้อนเนาะจ้ะจะเป็นช่วงพักผ่อนของสาวแหล่งานจะบ่หลายปานใดก็จะเป็นเวลาที่สาวแหล่มักที่สุดเนาะจ้ะส่วน เอฟ ซี ท่านใดหรือท่านผู้ชมท่านใดที่เคยติดตามสาวแหล่ไว้มักคลิปที่สาวแหล่เก็บเห็ดให้เบิ่งเนาะจ้ะสาวแหล่ก็สิกลับมาทำคลิปแล้วลงคลิปให้เบิ่งมาลุ้นกันต่อว่า ปีนี้สิมีเห็ดให้เฮาได้เบิ่งกันหลายบ่เนาะจ้าส่วนเมืองที่สาวแหล่อยู่นี่เป็นเมืองบันสโกะประเทศบัลแกเรียเนาะจ้าจังใดก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวแหล่แหน่เด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบายจ้า